Green Nature สวัสดีท่านที่รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ป่วยเป็นโรคไต กินอะไรได้หรือไม่ได้ต้องดู นอกจากอาหารเค็มแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่คนเป็นโรคไตหรือที่กำลังฟอกไตอยู่ควรระวัง ฟอสฟอรัสตัวอันตรายสำหรับผู้ป่วยโรคไตค่ะ นอกจากโซเดียมที่เป็นตัวการสำคัญของโรคไตและความดันโลหิตสูงแล้ว ยังมีฟอสฟอรัสอีกตัวที่จะทำให้อาการของโรคไตแย่ลงค่ะ เพราะเมื่อไตของเรากำลังเสื่อม ก็จะมีความสามารถในการกรองเอาสารอาหารประเภทฟอสฟอรัสออกมาได้น้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าทานอาหารที่มีฟอสฟอรัสเข้าไปมากเท่าไหร่ มันก็จะสะสมอยู่ในร่างกายไม่ออกไปไหนเสียที ทั้งๆที่จริงแล้วคนที่ไตทำงานปกติ ไตจะกรองเอาสารอาหารที่เกินความจำเป็นต่อร่างกายออกให้ค่ะ แต่ทีนี้พอฟอสฟอรัสไม่ยอมออกไปเลย ก็เลยทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ผู้ป่วยโรคไตที่ได้รับการแจ้งจากแพทย์ว่ากำลังอยู่ในภาวะฟอสฟอรัสในเลือดสูง สังเกตอาการได้ง่ายๆ คือจะรู้สึกผิวหนังดำคล้ำมากขึ้น คันยิบๆตามตัวจนรู้สึกรำคาญ หรือหากเป็นหนักๆนานเข้าอาจถึงขั้นกระดูกเปราะหรือหักได้ง่ายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้อาจมีอาการต่อมพาราไทรอยด์โต และซ้ำร้ายอาจทำให้เกิดอาการอุดตันของหลอดเลือดที่ใช้ในการฟอกเลือดสำหรับคนที่กำลังฟอกไตอยู่ได้ค่ะ อาจจะมีคำถามว่างดฟอสฟอรัสไปเลยดีไหม ฟอสฟอรัสไม่ใช่สารอาหารที่ให้แต่โทษเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะจริงๆแล้วฟอสฟอรัสยังช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดต่างๆได้เหมือนกันค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตควรจำกัดการทานอาหารที่มีฟอสฟอรัส เพื่อไม่ให้มีปริมาณฟอสฟอรัสสะสมอยู่ในร่างกายมากจนเกินไปค่ะ อาหารที่ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยง นอกจากอาหารรสจัดแล้วยังควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง ได้แก่ ไข่แดง เนื้อสัตว์ติดมัน ถั่วต่างๆ รวมถึงธัญพืชจำพวกงาดำงาขาว ผลิตภัณฑ์จากนมวัวเช่นชีส โยเกิร์ต ไอศกรีมที่ทำจากนมค่ะ ข้าวกล้อง บะหมี่ ขนมปังโฮลวีต ขนมเบเกอรี่ต่างๆ ผักสีเข้มเช่นคะน้า บรอกโคลี แครอท ผักโขม กะเพรา โหระพา ขี้เหล็ก ชะอม ฟักทอง มะเขือเทศ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นชาเขียวใส่นม น้ำอัดลม โกโก้หรือช็อกโกแลต ขนมไทยที่ทำจากไข่แดง เช่นทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง สังขยา ขนมหม้อแกง คัสตาร์ด มาดูอาหารที่ผู้ป่วยโรคไตทานได้กันบ้างค่ะ ถ้าให้จำง่ายๆเลยก็คือมองหาอาหารที่มีสีจืดๆ สีไม่เข้มค่ะ เช่นไข่ขาว ปลา เนื้อหมูเนื้อไก่ที่ไม่ติดมันค่ะ น้ำเต้าหู้ที่ทำสดๆ น้ำนมข้าวที่ไม่ปรุงแต่ง ข้าวขาว เส้นหมี่ เส้นเล็ก วุ้นเส้น ผักสีอ่อนเช่นกะหล่ำปลี ผักกาดขาว ฟัก มะเขือยาว มะเขือเปราะ มะระ ผักบุ้ง การนำไปลวกหรือต้มก่อนทานก็จะช่วยลดฟอสฟอรัสในผักได้ค่ะ น้ำขิง ชาไม่ใส่นม เมอแรงที่ทำจากไข่ขาวค่ะ สลิ่ม ขนมชั้น ลอดช่อง วุ้น ถึงแม้อาหารที่กล่าวไปแล้วจะทานได้ แต่ก็ไม่ควรทานจนมากเกินไป ควรรักษาสมดุลของอาหารให้ดีและทานอาหารให้หลากหลายค่ะ ไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนเดิมในทุกๆวันทุกๆมื้อ เพื่อให้ได้สารอาหารที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ